ตัวนี้ก็เป็น msx แท้นะครับใส่หน้ากาก 125S นะครับอ่ะโอเคนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเฮียพูดถึงอะไรบ้าง
Anti slip kopling, tarikan motor lebih bertenaga. Wangi, membuatmu semakin percaya diri. Andalan sang
สวัสดีครับเหมือนเดิมทุกคนนะครับกับ คนที่ติดตามในช่อง YouTube นะและดูคลิปวิดีโอนี้นะครับสวัสดีทุกคนนะโอเคครับวันนี้นะฮะเดี๋ยวเฮียจะมาคุยกันถึงเรื่องเรือนไมล์ msx ทีนี้มันไม่ใช่ msx 7สีนะครับมันเป็น msx แท้นะครับตัวนี้นะครับเป็นเรือนไมล์ msx แท้มันจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือมันไม่มีไฟเกียร์บอกนะครับไม่มีไฟเกียร์บอกแต่วันนี้มันไม่ใช่สำหรับแนวทางของสายคาร์บูเรเตอร์นะครับผมวันนี้เฮียจะมาแนวทางของสายไฟระบบหัวฉีดนะทีนี้ลูกค้าได้ส่งเรือนไมล์มานะครับเราให้เราติดตั้งในหน้ากาก 125S นะครับ 125S ทีนี้ลูกค้าได้แปลงเป็นหัวฉีดแล้วนะครับผมแต่ตัวนี้หน้ากาก 125S ตรงท่อนหลังนี้นะครับก็เบิกจากทางร้านของเฮียนะครับก็300กว่าบาทเนาะทีนี้ลูกค้าก็ต้องการให้มาติดตั้งให้ทีนี้เราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับในราคาหลักร้อยนะครับพร้อมส่งกลับนะก็หน้าตาเป็นแบบนี้อ่ะลองดูก่อนนะครับมุมนี้แบบนี้อันนี้เป็นเรือนไมล์มือ2นะครับมันก็อาจจะไม่ค่อยใหม่ไม่ค่อยเลี่ยมหน่อยนะครับแต่ทีนี้เราก็ขัดให้ทางลูกค้าหมดแล้วนะครับขัดหน้ากากขัดอะไรไปให้มันเลี่ยมนะครับเพราะเขาจริงๆแล้วเขามายับกว่านี้อีกนะนี่สไตล์แบบนี้ถ้าใครชอบนะฮะก็ส่งมาให้เฮียติดตั้งได้นะครับก็ราคาหลักร้อยพร้อมส่งกลับนะ หรือถ้าใครมีอุปกรณ์หมดแล้วนะครับแต่เรือนไมล์เฮียไม่มีนะครับเรือนไมล์ก็หมดแล้วเหมือนกันนะครับ msx แท้นะครับเบิกใหม่แพงมากนะครับเกือบ 3,000 นะ 2,000 กว่าบาทเลยนะครับตัวมือหนึ่งเนาะแต่ทีนี้อะไรใครจะหามือ2แล้วส่งมาให้เฮียติดตั้งได้ก็แล้วแต่นะครับก็ยินดีรับติดตั้งและบริการให้ดูแลให้นะฮะส่วนตรงนี้นะครับลูกค้าเนี่ยเขาเปลี่ยนเป็นตัวชุดไฟ msx 7 สีนะครับเป็น msx 7 สีนะครับ แล้วก็เขาแปลงเป็นหัวฉีดแล้วก็มาถึงเขาก็จะ มาเสียบกับตัวเรือนไมล์ได้เลยนะครับตรงนี้นะฮะแต่ถ้าถามว่าเฮียมีปลั๊กแปลงสำหรับไม่ใช่ msx 7 สีโทษทีเป็น msx แท้นะครับมาเสียบเข้าได้เลยนะครับกับชุดไฟ msx นะครับเขาก็มาเสียบเข้ากับตัว เรือนไมล์ msx แท้ตัวนี้ได้เลยนะฮะส่วนตัวถ้ามาถามเฮียว่าเฮียถ้าสมมุติเฮียมีปลั๊กแปลงสำหรับตัวเรือนไมล์ msx ไหมเฮียไม่มีนะครับเพราะเฮียไม่ได้ทำนะครับเพราะว่า คนมันก็ใส่กันน้อยเนาะเฮียก็ไม่ค่อยได้ทำหรอกแล้วก็หนึ่งอย่างอ่ะตัว msx ตัวเนี้ยมันไม่มีไฟเกียร์บอกนะเฮียก็เลยไม่ได้ทำปลั๊กแปลงขึ้นมาแต่ถ้าสมมุติว่าใครอยากจะติดตั้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่ชุดไฟ msx แท้เลยเงี้ยแล้วเอามาเสียบกับตัวนี้เลยเฮียก็ยินดี รับติดตั้งให้นะครับก็หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับแต่ถ้าปลั๊กแปลงตัวชุดไฟบังลมจะมาใส่เรือนไมล์ msx แท้เนี่ยเฮียไม่ได้ทำนะครับเพราะว่ามันไม่มีไฟเกียร์บอกแล้วคนเขาก็ไม่ค่อยได้ใส่กันหรอกเนาะ นะประมาณนี้นะครับนี่ส่วนใหญ่เขาก็จะใส่เรือนไมล์เดิมกันนั่นแหละแล้วก็เฮียก็จะมีปลั๊กแปลงนะครับชุดไฟบังลมใส่เรือนไมล์เดิมนะครับไม่ว่าจะสตาร์ทมือสตาร์ทเท้ามีหมดนะฮะอ่ะแต่ทีนี้แนวทาง เจ้าของคันนี้เขาใส่ชุดไฟ msx นะครับเขาอยากใส่เรือนไมล์ msx แล้วก็เสียบได้เลยก็เฮียก็จะติดตั้งแบบนี้นะครับนี่นะครับ ใครชอบผลงานก็ลองดูนะครับผมก็ติดตั้งแล้วก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับก็ฝากไว้อีกหนึ่งช่องทางนะครับกับ bee racing carbon Channel สวัสดีครับผม